รวมพลังสร้างถนนปลอดภัย ตอนเดินทางปลอดภัยด้วยระบบขนส่งมวลชน
รอบรู้ ดูสิ ทุกคนกำลังเดินทางด้วยรถไฟฟ้ากันเยอะแยะไปหมดเลย
รถโดยสารประจำทางก็มีคนมาใช้เยอะเหมือนกันเนาะ
แล้วแบบนี้เด็กๆอย่างพวกเราถ้าต้องเดินทางไปด้วยจะทำยังไงกันดีล่ะครับ
อย่ากังวลใจไปเลยครับ เดี๋ยวพี่เซฟตี้จะพาทุกคนไปดูวิธีเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนอย่างปลอดภัยกันนะครับ รถไฟฟ้าเป็นระบบขนส่งมวลชน ซึ่งมีคนนิยมใช้มากที่สุด การเดินทางให้ปลอดภัย จึงมี 8 ข้อปฏิบัติง่ายๆ ดังนี้ครับ 1. ระหว่างรอรถไฟฟ้าให้ยืนอย่างระมัดระวังอยู่หลังเส้นเหลือง หรือหลังลูกศรสีเหลือง ด้านซ้ายขวา 2. ควรให้คนที่อยู่ด้านในออกจากขบวนรถก่อน แล้วจึงค่อยเดินเข้าไป 3. ห้ามยื่นมือหรือสิ่งของออกไปกีดขวางประตูรถไฟฟ้า 4. เมื่อเข้ามาในตัวรถให้หาที่นั่ง หรือที่ยึดเกาะในขณะที่รถกำลังวิ่ง 5. ห้ามยืนพิงประตูไฟฟ้าอย่างเด็ดขาด 6. ห้ามดึงหรือกดปุ่มต่างๆ ภายในรถ 7. ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด และ 8. เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณปิดประตู ควรหยุดรอรถไฟฟ้าขบวนต่อไป
ขอบคุณพี่เซฟตี้มากนะคะ ไว้คราวหน้า ฟ้าใสจะลองเดินทางด้วยรถไฟฟ้าดูบ้าง
แล้วถ้าหากเราต้องการโดยสารรถประจำทางมีข้อควรปฏิบัติอย่างไรครับพี่ครับ
ง่ายมากเลยฮาเล่ก่อนอื่น นายต้องรอให้รถจอดสนิทซะก่อน พอขึ้นรถแล้วให้เดินชิดด้านใน จากนั้นมองหาที่นั่ง วางสัมภาระให้เรียบร้อย แต่ถ้าหากว่าที่นั่งเต็มให้หาที่ยืนที่สามารถยึดจับได้แน่นๆ และปลอดภัย เมื่อใกล้จะถึงที่หมาย ให้กดกริ่งเพียงหนึ่งครั้งก่อนถึงป้ายเท่านั้นนะ เอ๊ะ แล้วอย่างเพื่อนๆของผมบางคนที่เขาเดินทางด้วยรถตู้รับส่งนักเรียนต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ถึงจะปลอดภัยครับ
สำหรับการโดยสารรถตู้ควรให้คนตัวโตนั่งแถวในสุด ส่วนคนตัวเล็กนั่งแถวหน้า พร้อมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเมื่อนั่งอยู่ในรถ จะให้ดีควรนั่งจับคู่กันกับเพื่อน เพราะหากมีคนหนึ่งหลับ อีกคนหนึ่งจะได้ช่วยปลุก หรือบอกให้ผู้ใหญ่รู้ และถ้าเกิดอุบัติเหตุติดอยู่ภายในรถคนเดียว ให้บีบแตรหน้ารถดัง ๆ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือยังไงล่ะครับ
ทุกวันนี้มีเด็กๆอย่างพวกเราจำนวนมากที่ต้องเดินทางไปโรงเรียนด้วยตัวเอง แต่จากนี้ต่อไป คุณพ่อคุณแม่ของทุกๆคนก็คงจะสบายใจกันขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ
น้องๆทุกคนอย่าลืมที่ได้เรียนรู้กันมานะครับการป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้นขณะเดินทางด้วยรถไฟฟ้ารถโดยสารประจำทางและรถรับส่งนักเรียนสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองนะครับโดยจะต้องปฏิบัติตามข้อแนะนำอย่างเคร่งครัดและมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทาง
เรื่องง่ายๆแบบนี้ใครๆก็ทำได้ใช่ไหมพวกเรา
รวมพลังสร้างถนนปลอดภัยหนูเริ่มทุกคนร่วม
รวมพลังสร้างถนนปลอดภัยหนูเริ่มทุกคนร่วม